โอ้สบายเลยทีนี้ สับนี้มันมีประโยชน์นะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง สับเนี่ยมันมีประโยชน์กว่า ที่มันเป็นสไลด์แล้วบดออกมา เพราะสับอย่างเงี้ยมันได้ texture ของเนื้อ แล้วก็สมมติว่าใส่แป้งหรือใส่ซอสลงไปเนี่ย มันซึมเข้าไป ถ้าไอ้นั่นมันบดออกมาเนี่ยมันต่างกันบดออกมามันจะ ไม่เหมือนกับดันไปอย่างนี้ ใช่ป่ะไอ้นี่มันน่าจะเหนียวกว่า มันน่าจะกรอบ นุ่มแล้วก็เด้งมากกว่า โอเค
น่าจะได้นะเสียบแครอทผัก
ได้หมดเลยเราจะผสมอะไรอย่างเงี้ย ได้หมดเลย ใช่ป่ะ ไปเรื่อยๆ